สวัสดีครับเพื่อนๆฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง We Do Story นะครับวันนี้เราจะมีการทดสอบยีสต์ทำขนมปังแบบง่ายๆนะครับว่ายีสต์ที่เราซื้อมานะฮะหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่าเราเก็บไว้ในตู้เย็นนานแล้วเราจะออกเอาออกมาทำขนมนะฮะ วิธีการง่ายๆในการทดสอบว่ายีสต์ที่เราซื้อมาจะยังใช้งานได้อยู่หรือว่ายีสต์ยังไม่ตายนะครับจะมีสามสิ่งที่ใช้ในการทดสอบนะครับ สิ่งแรกก็คือน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นผมได้เตรียมไว้ละนี่คือน้ำอุ่นขนาดสามช้อนโต๊ะนะครับที่ได้ตวงไว้เรียบร้อยละเราก็เทลงไป นะฮะ ส่วนที่สอง อันที่สองคือ น้ำตาล นะครับนี่คือน้ำตาล ผมได้ตวงไว้แล้วคือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จเราก็คนน้ำอุ่นกับน้ำตาล ให้เข้ากันก่อน นะครับ น้ำตาลก็คือจะเป็นอาหารของยีสต์ชั้นดีเลยนะฮะก็คือ เวลายีสต์ เทลงไปผสมกับน้ำตาลยีสต์จะกินน้ำตาลนะฮะ ทำให้การทดสอบเรารู้ว่า ยีสต์ที่เรามีอยู่นะตอนนี้ที่ซื้อมาจากตลาดหรือว่าเก็บไว้ในตู้เย็นเงี้ย ยังคง คุณภาพดีใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ โอเคเมื่อเราคน ได้เรียบร้อยแล้ว เจ้ายีสต์ตัวนี้นะฮะ นี่ยีสต์ผมตวงไว้ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์ตัวนี้ข้างกล่องนะฮะบอกว่าสามารถใช้ได้กับน้ำตาลขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงหรือว่า raw sugar นะฮะที่ผมได้ใส่ไปเนี่ยนะฮะโอเคเราก็เทลงไปเลย ปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับสำหรับยีสต์ โอเค แล้วก็ คนนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันตกตะกอนนะครับให้มันนอนก้นอยู่ข้างล่าง โอเค ก็จะ ประมาณนี้นะครับให้มันนอนก้น ประมาณนี้ โอเค เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผมจะก็จะทำการนะฮะ จับเวลา นะครับก็สักประมาณ สิบนาที นะครับสักสิบนาที ก็เดี๋ยวเราลองกลับมาดูกันนะครับว่าหลังจากสิบนาทีมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on. Hey, hey.
Come on, come on.
โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ ที่เราทำการทดลองนะฮะ ก็คือเดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ จากที่ผมดูแล้วนะฮะ ถือว่านี่ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะฮะ คือเป็นฟองๆขึ้นมาแสดงว่า ตัวยีสต์ของเรายังคงใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าจากที่ผมทดลองแล้ว สิบ นาที ปกติ มันต้องแบบต้องขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นที่ยี่ห้อของของยีสต์ด้วยนะฮะ จากที่ลองดูหลายๆคนทำการทดลองนะฮะ ผมว่าขึ้นอยู่กับยี่ห้อของยีสต์ที่เราซื้อมาด้วย ผมว่ายี่ห้อเนี้ยอาจจะทำปฏิปฏิกิริยากับน้ำตาลกับน้ำกับแป้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูจากการฟูนะครับ อย่างบางเจ้านะครับ ใช้ปริมาณที่เท่าๆกันจะฟูถึงขนาดครึ่งถ้วยเลยครับ แต่อันเนี้ย ถือว่าใช้ใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดลองง่ายๆนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากลองเอาไปทำดูนะครับทำการทดลองนะฮะว่ายีสต์ที่เราซื้อมายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูได้นะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ